ดูพี่น้อง นกกระยางขาว ลงมาจับอัน สูบน้ำหนองน้ำแห้ง แล้วป่า มาหากินปลาเล็กปลาน้อย เต็มหมดเลย ชุมข้างบนกับเฝ้า เออ นกกระยางขาวล้วนๆเต็มหมดเลยพี่น้อง ลงมาเต็มบ่อหมดเลย เออ จกดินทางบนก็จกดิน ข้างล่างดูดน้ำแห้ง ลงมาหากินปลา โอ้เต็มหมดเลย โอ้ว่อน <laughs> หากิน ธรรมชาติลูกหลานเอ้ยนี่เลยมาหากินปูกินป่า กินอิ่มแล้วก็ไปเข้าเรือนเข้ารัง ธรรมชาติ ฝูงนกฝูงกา ได้กิน โอ้ เต็มหมดเลยโผ ขาวไปแล้ว เต็มหมดเลยพี่น้อง เป็นร้อยๆยาว่า ตัวนี้มันมาสูบ อันนั้น สูบน้ำอันนั้นดิน กองดินก็ฉีดอันทำบ่พักน้ำ หลายแล้วทุกคน ไอโคกะ โคตร อันนั้นที่จกลงอีก นกกับบริยานได้ทุกคนบริยานคน <laughs> ความหิวนี่แหละเขาว่า หากินทำธรรมชาติกินอิ่มแล้วก็ไป เหมือนชีวิตคนเราทุกคนเอ้ยดิ้นรนหาอยู่หากินกะนี่เหมือนนกเหมือนกานี่แหละนี่ <laughs> กินอิ่มแล้วก็พากันไปจับ บูมีอย่างขี้ถ่ายให้ลูกให้หลานเบิ่งรีวิวนกนี่แหละทุกคน <laughs> อัปเดตนก มาลงกินป่าได้บ่ สูบน้ำหากระแห้ง แต่มันยังเหลืออยู่ทุกคน เหลืออยู่ในหลุมแล้วก็ในรู ปลามันก็เลยลงมากินนี่แหละ อืม อืม โอ้หน้ากากอันนั้นก็มีทุกคนนะข้างข้าง จึ๊บปึ๊บเอ้ย เอิน <laughs> อ่า เป็นตาสะออดเนาะทุกคน ธรรมชาติ แต่แถวหญ้าอยู่อันไม่มีใครกินนกนะคะทุกคน นกกระยางเยอะแยะแต่ไม่มีใครทำปล่อยธรรมชาติไปเลย เวลาหญ้าได้มาหญ้าก็ไปแล้วนะไปปล่อย ปล่อยสู่ธรรมชาติมันแหละ บางทีสิมีฝูงนกอัน นั้นมา แต่นกกระยางขาวนี่นะหลาย แม่นเบิดแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวย่าจะซุ่มเข้ามาให้ดู โอ๊ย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  ซุ่มเข้ามา นี่ นั่นละแม่นเบิดละทุกคน น่ะ นี่ละ จับกูผู้กดโปรดเป็นร้อยๆ เต็มไปเลยแมคโครกระจก <laughs> นักอันบ่อข้างล่าง ทางเทิงกับนกมะงอย เฝ้าแมคโคร <laughs> เวลามันบินขาวกลวดคือดกกระดอม ไปแหละ อัปเดตให้ลูกให้หลานได้ดูกันเนาะ <laughs> บ่มีหยังถ่ายลูกหลานเอ้ย สิถ่ายหยังว่าสั่นปันลูกปันหลานเบิ่งอันนั้นมาถ่ายนกนี่แหละลูกหลานเอ้ย รีวิว ไมโครขุดดินถ่ายนกถ่ายกาบรรยากาศ นี่แหละทุกคนประมาณนี้ตอนนี้มันกำลังร้อนๆเนาะ บรรยากาศประมาณนี้แหละค่ะ เอฟ ซี ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อพี่ๆน้องๆลูกๆหลาน ที่เป็นกำลังใจให้ตายาย กดเลิฟกดไลค์ใส่กดแชร์ค่ะว่าถามข่าวถามข่าวกันเนาะ อยู่ดีมีแห้งกันอยู่บ่ว่าสั่นพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกคนชาว YouTube ทุกคน ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปเด้อลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ที่รัก ของย่าทุกคน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สิ่งนั้นร่ำร่ำรวยๆขายดับขายดีคือน้ำคือท่าเขาว่า คันถ้าอันไปเป็นแม่ค้าก็ขอให้ขายดีๆร่ำร่ำรวยๆทำรั้วทำสวนก็ขอให้ออกมากออกผล โดกขายดับ ขายดีนั่นแหละส่งออกนอกออกนาพู้นแล้วมักทุลกทุเรียนก็ได้เนาะ เจอกันใหม่ค่ะ